ผมจะเปิดหน้า ที่จริงผมก็เคยบอกทุกคนแล้วใช่ไหมว่า ผมเคยทำคลิปเปิดหน้าแล้ว แต่ว่าผู้ติดตามถึง 100,000 คนแล้ว ผมจะเปิดหน้าอีกครั้งนะครับผม โอเคนะ เปิดเลยนะ แป๊บ
ลีลาแป๊บ ลีลาแป๊บนึง
โอเคนะครับ เปิดหน้าแล้วนะ เปิดหน้าแล้วนะ ผมไลฟ์แบบสามารถก็เปิดหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ